สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำชุดรับแขกกันนะคะ อุปกรณ์ก็ตามที่เห็นนี้เลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เราจะทำเก้าอี้กันก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเก้าอี้เนี่ยที่เราทำจะมีสองแบบ แบบมีพนักพิงกับแบบไม่มีพนักพิง เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำเก้าอี้จะเหมือนกัน ตัดความยาวของไม้ตะเกียบทั้งหมด แปด เซนนะคะ ทำเป็นขาโต๊ะทั้งหมด สี่ ชิ้นนะคะ เราตัดไม้ตะเกียบเพิ่มนะคะ อีกทั้งหมดเนี่ย แปด ชิ้นความยาว สี่ เซน นี่นะคะ หลังจากนั้นเรามาประกอบตัวโครงเก้าอี้กันเลยค่ะ ทำทั้งหมด สี่ ชิ้นนะคะ หลังจากนั้นเก็บไว้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราใช้กระดาษนะคะ ตัดเป็นวงกลม เพื่อที่จะมาติดตัวนี้นะคะ ฝาขนม ฝากล่องขนมนะคะ ตัวนี้เราจะทำเป็นฐานพนักพิงนะคะ กระดาษที่เราใช้เนี่ย เราใช้กระดาษเป็นสีสวยๆนะคะ ถ้าใครไม่มีใช้กระดาษธรรมดาก็ได้ค่ะ นะคะ หลังจากนั้นเราใช้ กาวนะคะ เราทำทั้งหมดนะคะ สี่ชิ้นเหมือนกัน แบบนี้นะคะ ทำทั้งหมด สี่ชิ้นนะคะ เอาละค่ะ คราวนี้เรามาเริ่มประกอบตัวเก้าอี้กันนะคะ ก็คือ เราใช้ฝาอย่างนี้ สี่ชิ้น ใช้พลาสติกใส สองชิ้น แล้วก็ฐาน สี่ชิ้นนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มประกอบกันเลย นี่ค่ะ เราจะได้ตัวเก้าอี้มาแล้วนะคะ ทั้งหมด สี่ชิ้น สองชิ้นนี้เราจะทำแบบไม่มีพนัก ส่วน สองชิ้นนี้เราจะทำแบบมีพนักนะคะ เราจะทำพนักโดยการใช้ตัวนี้นะคะ พลาสติกนะคะ พลาสติก ตัดออกเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตัดออกประมาณกะเอาเลยค่ะนิดนึง เราทำเป็นคู่นะ อีกสองตัวคือตัวนี้ ไม่มีพนักพิงนะคะ เอาละค่ะ เรามาทำโต๊ะกลางกันนะคะ โต๊ะกลางเนี่ยเราจะทำทั้งหมดเนี่ยสองแบบนะคะ โดยเราจะใช้ตรงช่วงล่างของเอ่อกระป๋องขนมนะคะ ตัวนี้ โดยการตัดออกนะคะ ตัดออกนิดนึง แล้วก็ใช้ผ้าจับไว้นะคะ แล้วก็ใช้ตัวกรรไกรหนีบเนี่ยค่อยๆดึงออกนะคะ นี่นะคะ ก็ใช้กรรไกรเล็กเล็มออก จะได้ลักษณะแบบนี้ อันนี้เนี่ยเราใช้ตัวน้ำยาล้างเล็บนะคะ แช่ไว้แป๊บหนึ่งแล้วก็เช็ดออกได้เลยนะคะ แล้วก็เราใช้ตัวนี้ทำเป็นฐานนะคะ เรามาเริ่มทำตัวนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องทิ้งเอาไว้ เราก็จะได้โต๊ะกลางทั้งหมด สองตัวนะคะ นี้กับตัวนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ